สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทางช่อง YouTube และ Facebook นะคะ วันนี้ทางเพจร้านชาญชัยแท็กเตอร์ของเรานะคะ มารีวิวการจัดส่งแท็กเตอร์คันนี้เลยค่ะ แท็กเตอร์ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ ตัวนี้นะคะ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะคะ ดันดินหน้านะคะ ผานทวนนะคะ แล้วก็ตัดหญ้าใหม่ของค่าย แอล ซี เอส นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ใหม่นะคะ หลังตัดหญ้าใหม่นะคะ แต่ว่าผานดันดินหน้านะคะ เป็นคู่ตัวเขานะคะ และผานหลังเป็นของมือสองนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ สอบถามเราเข้ามาได้นะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าเพจ Facebook เราได้เลยนะคะ เพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะจะส่งไปที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ลูกค้านะคะ จบกลางอากาศนะคะ ไม่ได้ดูรถนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจแท็กเตอร์มือสองไว้ไปใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามเราได้นะคะ โทร ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ